ครับสัญญาณเริ่มครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ ธนพงศ์ได้บอลลูกนี้พลิกสวยครับเอาละครับไปแล้วครับจังหวะนี้ดาดูไหนเปิดเข้าไปข้างหน้าโอ้โหลึก ออกหลังไปฮะ เอาละครับกัปตันทีมประภพสืบศรีประภพมองไม่มีตัวเติมแต่ โดน เกี่ยวขาไว้นะครับโดยทางด้านของศิรภพภารตะครับ จะได้ลุ้นก่อนนะครับจากฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ธนพงษ์ซ้ายโอ้โหกดไม่ลงครับแม่ นิวัฒน์คืนย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่อิทธิพลอิทธิพลให้กับนิวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนิวัฒน์ตัดเข้าข้างในโอ้โหบอลไม่ถึงซิริโอเอาแต่ว่ายังเข้าทางของนิวัฒน์นิวัฒน์จะยกให้กับซิริโอจังหวะนี้เข้าซ้ายยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ อ่าเป็นทางด้านอุดรยูไนเต็ด ขึ้นนำเจ้าบ้านไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการนำตัวของผู้เล่นหมายเลขเก้าครับเซริโอ ผู้ที่ทำประตูให้กับอุดรยูไนเต็ดผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบสองเซริโอ นิวัฒน์พลิกสวยแทงต่อมาที่เซริโอครับ เซริโอมองข้างในแล้ว จังหวะนี้ หักถึงเส้นหลังเปิดหักเข้าไปอ่า ยังอ่านเกมได้ดีครับนราธร นิติรัตน์ นิติรัตน์ออกมาเติมมาแล้วครับ ทางด้านของอาทิตย์ออกมาด้านขวาสมปอง สมปองมองข้างในสมปองเปิดได้หรือเปล่าไม่เปิดครับอ่าแล้วครับเล่นสั้นๆ จังหวะนี้ยิงโอ้โห นิวัฒน์ครับ บอลไปอยู่ที่ มหาวิทยาลัย ขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับครับอ่าแล้วครับราชการราชการถึงเส้นหลังเปิดหักเข้าไปจังหวะนี้โอ้โห บอลล้นออกหลังไปครับ กลับมาพบครับเซริโอเซริโอมีกาตูโซอ้าวเซริโอพลิกได้แต่ว่าจังหวะนี้ไปไม่ไหวแล้วครับ เปิดเข้าไปข้างในยังช่วยกันสกัดไว้ได้ครับ พานุพัฒน์เอาแถวสองยิงลูกนี้โอ้โหกดไม่ลงครับ อ่า ใครชนะในระดับภาคก็จะคัดเข้าไปพบกับผู้ชนะใน ระดับทีสองแล้วก็ไทยลีกลึกๆไปแหละครับ นิวัฒน์เปิดให้กับเซริโอแหมเซริโอสกิดได้แล้วจังหวะนี้โอ้โห ศิรภพภารตะครับนานๆมาทีครับแต่ว่ามีโอกาสจบด้วยการยิงครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ครับ ตัดบอลได้ในแดนแล้วก็เปิดเร็วทันทีครับเป้าหมายอยู่ที่ซิริโอครับเนี่ยโดนปลายเท้านิดนึงครับแต่ไปเข้าทางของศิลภพ กับตัวยิงก็ยังไปติดเซฟของนราธรครับ เปิดมาได้ควิดครับจังหวะนี้โอ้ แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับก่อนหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ถุงเท้าสีแสดครับบุกจากซ้ายไปขวาครับทีมเยือนนับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ บอลมาอยู่ที่อิทธิพลครับ ซิริโอ บอลไปอยู่ที่สมปองครับแทงมาจังหวะนี้ให้เซริโอครับโอ้โห นิติรัตน์เปิดเข้ามานราธรครับออกมาตัดไว้ได้แล้วก็คว้างให้กับทางด้าน จังหวะเปิดเข้าลึกไปเสาสองโอ้โหต้องปัดเลยครับทางด้านของอินทัศน์ครับ ไม่ไว้ใจเลยครับ นอกจากจังหวะเสียประตูแล้วไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับ สำหรับนาราธรนี่จังหวะออกตัดเอ้าจังหวะนี้โอ้โห บีบไม่สุดแล้วครับดานุนัยครับ เอามายังได้ลุ้นกันอยู่ครับทางด้านขอนแก่นมอดินแดงนั่นแหละตัดได้แล้วกฤษณะแม่เล่นกับประภพประภพป้ายเร็วทันทีบอลไปอยู่ที่พานุพัฒน์พานุพัฒน์เปิดไปข้างหน้าลูกนี้โอ้โห ไม่มีใครครับ ดานุ ทางด้านของ ดานุนัยครับ ปัทุมมาพีรพัฒน์โดนเซริโอแย่งไปได้ครับอ่าแล้วครับเซริโอเซริโอมองแล้วไหลมาจังหวะนี้โอไปติดขานิดนึงครับแต่ว่ายังได้อยู่ที่เซริโอเซริโอเข้าขวาเซริโอมีตัวสกรีนให้แล้วยิงครับโอ้โห ลูกนี้ยิงหักข้อมากเกินไปหน่อยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับบอลมาเริ่มต้นที่เซริโอแล้วครับไหลต่อให้ ทางด้านของนิวัฒน์ตอกส้นให้เซริโอเข้าขวาแล้วหักมากเกินไปหน่อยครับ นะราธรนี่เช็คแล้วปล่อยบอลออกหลังไปครับ สมศักดิ์วางออกไปทางด้านขวาว่างๆครับจังหวะนี้เลี้ยงตัดเข้าในมาแล้วมองหาเซริโอเซริโอไหลต่อจะให้กับนักคลินครับโอ้โหยังช่วยซ้อนไว้ได้ครับ เป็นธนยศนะครับนาภูรัตน์นิติรัตน์วางเท้ายิงลูกนี้โอ้โห กดไม่ลงครับ ให้ตัวใหญ่ไม่ได้กลางออกนะครับ ปล่อยให้ได้เป็นแค่ลูกเตะมุมครับราชการล็อกสวยครับจังหวะนี้เข้าขวาเปิดซ้ายอูเซริโอครับ กองหน้าตัวรับแล้วครับลงมาช่วยเกมรับไว้ได้ครับ ไหลต่อจังหวะนี้ยังได้อยู่ ภานุพัฒน์ภานุพัฒน์เข้าขวา ไหลขึ้นกลับมากฤษณะกฤษณะขวาขอบอลแล้วราชการตรงกลางตัดไว้ได้ยิงไกลลูกนี้โอ้โห ก็อยู่ในช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาในครึ่งเวลาหลัง บอลมาอยู่ที่นครินทร์ครับ จ่ายให้เซริโอแหม ธนายศว่าเกือบช้าแล้วครับแล้วก็โอ้โห โดนบีบเข้ามาแล้วครับธนยศนี่แม่จะเล่นยากแล้วครับ บอลไปอยู่ที่เซริโอคืนกลับมาเคาะกันใหม่นครินทร์เอาละครับเติมขึ้นมาแล้วเทียนชัยไหลต่อให้เซริโอเซริโอแตะหลุดมาเจอกับนาราธรนาราธรไขว้แล้วยิงโอ้โห มาลูกนี้ครับ แตะหลบไปสวยแล้วนะครับเซริโอครับของอุดรยูไนเต็ดแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยิงหลุดกรอบออกไปเองครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับแทงมาไม่ล้ำหน้าแล้วครับ ล็อกหลบหนึ่งได้นะครับเจอนราธรบีบออกซ้ายยิงด้วยซ้ายไม่ถนัดครับโอ้โห เข้าข้างตาข่ายครับ ไกรวิทย์ครับ ไกรวิทย์ตัดใน เลี้ยงตัดในเลเซริโอมาอีกครั้งหนึ่งล้ำหน้าครับโอ้โห ผู้ตัดสินนี่ปล่อยให้เล่นก่อนแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ รัชการรัชการแม่เล่นตั้งแต่ครึ่งแรกก็ใช้พลังงานไปเยอะเหมือนกันครับรัชการภูตะวันโดนบีบแล้วเซริโอครับดักเอาจนได้ครับเซริโอเซริโอเจอนาราธรแม่จังหวะนี้ดึงแล้วก็โอ้โห ทำเป็นเล่นไปครับเซริโอ หลังดังก็เหมือนฟ้าวันใหม่ครับ โอ้ยเหมือนกับล้มมวยแหละครับไม่ยิงครับ จังหวะไปถึงหน้าประตูนี่ครับดูครับแกกวนตีนหนึ่งรอบครับสองรอบครับแล้วไม่ยิงครับโอ้โหนราธรจิ้มจากเท้าครับ วางบอลมาทางด้านของพานุพัฒน์ พานุพัฒน์ถึงเส้นหลังแล้วหักคัตแบ็กมาจังหวะนี้ณัฐกิจโอ้โห ยิงไปติดบล็อกครับจังหวะนี้ อดิศรอดิศรแดงเรืองไปที่นครินทร์ครั้งหนึ่งเซริโอด้านซ้ายขอบอลแล้วครับอ่าน่าจะเล่นกับเวลาแน่นะครับเซริโอ มีการจับถุงเท้าครับโอ้โห อบตอสมพาออกสนามเลยครับเอาละครับมาดูบอลกันต่อครับจังหวะนี้นครินทร์ก็ถือว่าเป็นสีสันครับ บอลมาอยู่ที่เทียนชัยเซริโอจะแหวกเซริโอไปได้แล้ว จังหวะสุดท้ายยังติดที่กฤษณะครับพานุพัฒน์ออกไปทางด้านซ้ายครับให้กับธนพงศ์ธนพงศ์วางขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ ว้าวแล้วครับมีจังหวะกระแทกกันก่อนเลยครับ ยิงติดบล็อก แล้วก็ไม่ทันครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านของอุดรยูไนเต็ดครับผ่านเข้ารอบต่อไปครับสำหรับเวลาการถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้ก็หมดลงแล้วนะครับกับผมวันลบมหาลาภพร้อมทีมงาน KDC ก็ หมดเวลาลงเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่แมตช์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ